ตัวนี้คือโคมไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่น 60 วัตต์ Modi Solar แสงขาวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะมีรีโมทควบคุมการทำงานพร้อมฐานรีโมทนะครับ มีน็อตและพุกยึดแผงโซลาร์เซลล์กับยึดตัวโคมไฟ มีขายึดแผงโซลาร์เซลล์เป็นขาเหล็กแข็งแรงทนทานนะครับ โคมไฟมาตรฐาน IP65 ทนแดดทนฝนสามารถติดตั้งกลางแจ้งได้เลยนะครับ วัสดุตัวโคมไฟรุ่นนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยแข็งแรงทนทานใช้งานไปนานๆไม่กรอบไม่ขึ้นสนิมนะครับ โคมไฟรุ่นนี้ใช้หลอด LED แบบ SMD รุ่น 5730 จำนวน 66 หลอด แบตเตอรี่อยู่ข้างในตัวโคมไฟเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตความจุ 4,000 มิลลิแอมป์ให้ความสว่างได้นานประมาณ 12 ชั่วโมงสว่างคงที่ รุ่นนี้ไม่มีเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวนะครับ แผงโซลาร์เซลล์โมโนคริสตัลไลน์กำลัง 6 โวลต์ 6 วัตต์สายไฟเขาให้มายาว 5 เมตร กรอบแผงโซลาร์เซลล์เป็นอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานใช้งานไปนานๆไม่กรอบไม่ขึ้นสนิมนะครับ ถ้าเราต่อแผงโซลาร์เซลล์และตัวโคมไฟเข้าด้วยกันเขาก็จะเป็นโหมดเปิดปิดอัตโนมัติ ในตอนกลางวันถ้าแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จพลังงานหรือว่าโดนแสงแดดหลอดไฟเขาจะดับนะครับ ด้านหน้าตัวโคมจะมีไฟแสดงสถานะการชาร์จและบอกปริมาณแบตเตอรี่ให้ดูนะครับ และในตอนกลางคืนถ้าแผงโซลาร์เซลล์ไม่ได้รับแสงสว่างโคมไฟก็จะติดเองอัตโนมัตินะครับ สามารถใช้รีโมทควบคุมการทำงานได้นะครับ เพิ่มลดความสว่างได้ ตั้งเวลาการทำงานและเปิดปิดการทำงานได้นะครับ โคมไฟรุ่นนี้มีให้เลือกหลายรุ่นนะครับ และบริษัทรับประกันสินค้า 1 ปีเต็มนะครับ สนใจสินค้ากดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ